คอนโดสร้างกันขึ้นมาเกลื่อนเมืองไปหมดทำไมเขายังขายได้ ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าเราส่วนมากก็คงจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าคอนโดสมัยเนี้ยมันผุดขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมด จนบางทีเราคิดขึ้นมาในหัวนะครับว่าเฮ้ยคอนโดพวกนี้ขายให้ใครเขาขายหมดจริงๆเหรอ ซึ่งถ้าให้ตอบเร็วๆเลยเนี่ยก็คือส่วนมากก็ขายได้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายไปเลยซะทุกเคสครับ เพราะตัวผมเองทำเกี่ยวกับกลยุทธ์เนี่ยผมได้คลุกคลีกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาไม่น้อย ผมจะบอกความลับอะไรเพื่อนๆฟังอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วคอนโดเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ขายยากขนาดนั้น เพื่อนๆเลยไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคอนโดมันเป็นสินทรัพย์ที่สามารถใช้ขายฝันได้ไม่ยากครับ โดยเฉพาะการขายฝันให้ลูกค้าซื้อไปเก็งกำไร ปล่อยเช่าโดยใช้ตัวเลขค่าตอบแทนสูงๆมาเป็นตัวล่อเนี่ยเราเห็นกันเยอะมากนะครับ ดังนั้นเราเลยจะเห็นนะครับว่าคนหนึ่งคนสามารถซื้อคอนโดในทำเลใกล้เคียงกันได้มากกว่าหนึ่งห้อง ซึ่งนี่ผมไม่ได้พูดถึงคนรวย ผมพูดถึงพนักงานทั่วไปที่เก็บเงินเอามาลงทุนซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นโดยแก่นแท้ของมันแล้วเนี่ยคอนโดมันไม่ได้ขายยาก โดยเฉพาะตอนที่เศรษฐกิจดีๆแป๊บเดียวก็ขายหมดครับ แต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะตลาดปล่อยเช่าส่วนใหญ่มันอยู่ที่คอนโด มันแทบจะไม่มีใครเลยนะครับที่จะซื้อบ้านไว้หลายๆหลังในทำเลใกล้เคียงกันเหมือนกับที่เราทำกับคอนโดครับ ดังนั้นผมบอกเลยนะครับว่าคอนโดพวกนี้ที่ผุดขึ้นมา ถ้าเศรษฐกิจไม่ได้แย่จริงๆ มันก็ขายของมันได้ เพราะวิธีการโน้มน้าวคนให้ซื้อมันมีมากกว่าสินทรัพย์ตัวอื่นในตลาด นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงตลาดชาวต่างชาติที่มาซื้อคอนโดในประเทศไทย เพราะนอกจากจะขายฝันให้คนไทยได้แล้ว เรายังสามารถขายฝันให้ต่างชาติ ซื้อเก็บเอาไว้ได้อีกครับ ซึ่งพวกชาวต่างชาติพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าเขาจะเริ่มซื้อสินทรัพย์อะไรสักอย่างในประเทศไทย เขาก็จะเริ่มจากคอนโดเนี่ยแหละครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าความต้องการของตลาดโดยรวมเนี่ยมันจะเอียงไปทางคอนโดค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะตลาดในกรุงเทพมหานครครับ แล้วบางคนอาจจะมีคำถามขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ผมเห็นโครงการหมู่บ้านโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมด เผลอๆเยอะกว่าคอนโดด้วยซ้ำแบบนี้เราจะเรียกว่าความต้องการน้อยกว่าได้ยังไง ซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับว่าตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริโภคในตลาดหันไปมองบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมหรือสินทรัพย์อะไรต่างๆนานาที่เป็นแนวราบมากยิ่งขึ้น แล้วอย่างเงินจากชาวต่างชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้ไหลเข้ามา เพราะเศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวอย่างหนักเลยนะครับ มันเลยทำให้ supply ของคอนโดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็น supply เก่าๆที่เพิ่งสร้างเสร็จมากกว่าครับ แล้วด้วยความที่เศรษฐกิจของประเทศและโลกมันเป็นอย่างนี้เนี่ยสถาบันการเงินก็ไม่อยากจะปล่อยกู้ให้กับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ไปสร้างคอนโดขายจริงไหมครับ นอกจากจะเป็นบริษัทที่เครดิตดีจริงๆ เขามั่นใจว่าสามารถสร้างแล้วขายได้ เขาถึงจะปล่อยกู้ให้ แต่ถ้าเป็นบริษัทเล็กลงมาหน่อยหรือเป็นหน้าใหม่ในตลาดเนี่ยโอกาสที่ธนาคารจะให้กู้มันมีน้อยมากนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าธนาคารเนี่ยเป็นตัวควบคุม supply ในตลาดที่แท้จริง มันเลยชัดเจนนะครับว่าจากข้อมูลที่สถาบันการเงินมีเนี่ยเขาอยากเห็นโครงการแนวราบมากกว่าในตอนนี้ครับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ก็เลยต้องแห่กันไปทำแนวราบซะส่วนใหญ่ป้ายโฆษณาที่เราเห็นอะไรต่างๆนานาตามทางด่วนเนี่ยมันก็เลยเป็นแนวราบซึ่งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มันก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้แหละครับมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเพราะฉะนั้นในตอนนี้แนวราบยังจะดูเยอะกว่าในตลาดแต่ในระยะยาวคอนโดก็ยังจะมีโอกาสกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งอยู่ดีเหตุผลก็เป็นเพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่นี่แหละครับเขามีลูกน้อยลงใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมากยิ่งขึ้นและชอบความสะดวกสบายมากกว่าการที่มีพื้นที่ภายในบ้านเยอะๆครับซึ่งพฤติกรรมอะไรพวกนี้มันเอื้อกับคอนโดในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็เถอะครับแต่เพื่อนๆต้องจำไว้นะครับไม่ว่าจะยังไงในตลาดก็ยังจะมีคนต้องการบ้านมากกว่าคอนโดอยู่แล้วมันก็เลยเป็นเหตุผลที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์เขาก็ยังจำเป็นต้องทำโครงการหมู่บ้านอยู่ดีมันไม่หายไปไหนหรอกครับแต่ในระยะยาวมันอาจจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆตามพฤติกรรมของผู้บริโภคในตลาดแล้วเรื่องของทำเลมันก็จะยิ่งห่างออกจากเมืองไปอีกเพราะราคาที่ดินนับวันมันก็ยิ่งสูงขึ้นแต่เงินเดือนมันไม่ได้ขยับตามไปด้วยมากขนาดนั้นครับแล้วถ้าหันมาถามผมว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วแบบนี้ตลาดคอนโดห้องชุดเนี่ยมัน oversupply หรือเปล่าเพราะใครๆก็สร้างขึ้นมาขายมันมากกว่าความจำเป็นของตลาดแล้วไหมซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคำว่า oversupply มันเป็นอะไรที่ตอบยากมากโดยเฉพาะในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับการที่เราจะประเมินจากจำนวนประชากรจำนวนนักท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆนานาเพื่อเอามาเป็นตัวชี้วัดว่าตลาดมัน oversupply หรือยังเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้ไปเลยสักทีเดียวนะครับเพราะผมเห็นคนพูดว่าตลาดคอนโดในกรุงเทพมหานครมัน oversupply มาหลายสิบปีแล้วมันขายไม่ได้หรอกแต่ทุกวันนี้ตึกใหม่ๆสร้างขึ้นมาเขาก็ยังขายหมดอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าคำถามเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบยากมากเพราะขนาดเราไปสำรวจในเชิงลึกแล้วเนี่ยคำตอบที่เราได้มันก็จะไปในเชิงที่ว่าน่าจะ oversupply นะหรือน่าจะไม่ oversupply นะแต่คำที่เขาใช้เนี่ยมันอาจจะสวยหรูและเป็นทางการกว่าเท่านั้นเองแต่ใจความสำคัญของมันเนี่ยก็คือเรายังไม่แน่ใจครับแล้วถ้าเราหันมามองในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยจริงๆแล้วการสร้างคอนโดขึ้นมาขายมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าคอนโดเนี่ยมันมีสัดส่วนกำไรที่สูงกว่าโครงการแนวราบพอสมควรเลยนะครับเพราะอย่างโดยทั่วไปถ้าเราเป็นคอนโดที่มีแบรนด์หน่อยบริหารต้นทุนได้ดีกำไรแล้วก็จะอยู่ที่เกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อยูนิตเลยนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างบ้านแนวราบเนี่ยมันแทบจะเทียบกันไม่ได้ยิ่งถ้าเราเป็นรายเล็กหรือหน้าใหม่ในตลาดที่ต้องลดแลกแจกแถมเนี่ยกำไรยังไงก็ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถึงแม้สัดส่วนกำไรของคอนโดมันจะดีกว่าก็จริงมันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงที่สูงมากนะครับพอเพื่อนๆลองคิดตามดูนะครับว่าถ้าเราจะสร้างคอนโดขึ้นมาเนี่ยมันไม่สามารถจะสร้างทีละชั้นได้จริงไหมครับแต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยเราสามารถสร้างทีละเฟสได้หรือไม่เราก็รอให้มีลูกค้าตกลงซื้อแล้วค่อยสร้างงบมันก็จะไม่บานปลายนะครับแต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยถ้าเราสร้างขึ้นมาแล้วเราต้องรีบขายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่อย่างนั้นทุนจมดอกเบี้ยบานกำไรหายหมดจนเข้าเนื้อแน่นอนครับแต่ถ้าเป็นโครงการหมู่บ้านเนี่ยค่อยๆขายก็ได้บางโครงการใช้เวลา สี่ สี่ห้า ปีหรือเผลอๆนานกว่านั้นเขาก็ยังไม่ได้เดือดร้อนนะครับดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าการที่เราสร้างคอนโดขายเนี่ยถึงแม้สัดส่วนกำไรมันจะสูงกว่าก็จริงมันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกันนะครับแล้วอย่างเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการที่เราจะไปกู้เงินจากสถาบันการเงินมาเพื่อสร้างคอนโดขายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากครับยิ่งทุกวันนี้ที่ธนาคารมีมาตรการที่เข้มงวดมากกว่าเดิมเรายิ่งต้องมีทั้งเครดิตและสินทรัพย์ค้ำประกันที่ดีแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าเราเป็นหน้าใหม่ในตลาดหลายๆธนาคารก็จะบังคับให้เรามียอดจองจากลูกค้าอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโครงการก่อนเขาถึงจะปล่อยกู้ให้กับเราครับแล้วยอดจองที่ผมพูดถึงในที่นี้มันไม่ใช่ยอดจอง ห้าพัน บาทอย่างที่เราเคยเห็นแต่มันเป็นยอดจองที่ลูกค้าวางเงินดาวซึ่งมันยากกว่าเยอะมากครับเราเลยจะเห็นนะครับว่าตลาดคอนโดถ้าเป็นหน้าใหม่ส่วนมากเขาจะทำแค่ตึกเล็กๆเท่านั้นเพราะสถาบันการเงินไม่เอาด้วยครับเพราะฉะนั้นในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยการสร้างคอนโดมาขายถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ไม่ใช่ใครก็สามารถทำได้เหมือนกับโครงการหมู่บ้านครับแล้วในอนาคตมันจะดีขึ้นไหมเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่มีใครสามารถตอบได้ถึงแม้จะเป็นแบงก์ชาติก็เถอะครับแต่ผมก็ยังมองนะครับว่าเทรนด์โดยรวมในอนาคตยังไงมันก็ยังเอนไปทางคอนโดอยู่ไม่น้อยครับเพราะลูกค้าก็อยากซื้อผู้ประกอบการก็อยากจะสร้างขายเราเหลืออย่างเดียวก็คือเศรษฐกิจที่ดีเท่านั้นแหละครับแต่ด้วยสภาพตลาดที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้เกิดมุมมืดอะไรต่างๆในอุตสาหกรรมที่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคเหมือนกันเพราะในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต้นทุนในการก่อสร้างมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบางปีวัสดุหลายตัวขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับแต่เราจะมาผลักดันต้นทุนนั้นไปหาลูกค้าได้ไหมมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะเงินเดือนคนไทยในตลาดมันไม่ได้ขยับมาหลายปีแล้วถ้าเราขึ้นราคาตามต้นทุนที่เราต้องแบกรับเราเสียลูกค้าแน่นอนครับดังนั้นในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อจะให้บริหารต้นทุนให้มันอยู่ได้และเขายังสามารถมีกำไรมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเห็นเกรดวัสดุก่อสร้างลดลงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นผนังที่มันบางขึ้นอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันไม่ได้ดีเหมือนเก่าถ้าเราไปดูในกลุ่มไลน์คอนโดเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามีคนร้องเรียนปัญหาร้อยพันแปดอยู่ทุกวันซึ่งอะไรพวกนี้นอกจากคนอยู่อาศัยจะไม่โอเคแล้วแบรนด์ที่เป็นเจ้าของตึกก็ยังเสียชื่อด้วยนะครับเพราะในธุรกิจโครงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะขายได้ราคาดีและเร็วแค่ไหนหลักๆมันอยู่ที่ชื่อเสียงของแบรนด์ว่าเขาทำได้ดีมามากแค่ไหนในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากับโครงการก่อนหน้าครับเพราะเราต้องเข้าใจว่าลูกค้าต้องเป็นหนี้หลายล้านบาทเพื่อจะมาซื้อห้องชุดจากเราเขาไม่อยากจะซื้อจากใครก็ได้หรอกครับเขาอยากจะซื้อจากที่ที่เขารู้ว่าซื้อไปแล้วจะไม่มีปัญหาดังนั้นเรื่องของคุณภาพแบรนด์เป็นอะไรที่ไม่มีไม่ได้ครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าความต้องการของตลาดที่นับวันก็ยิ่งหยิบย่อยขึ้นไปเรื่อยๆกับความเป็นจริงที่ผู้ประกอบการเจออยู่ตอนนี้มันไม่ได้เอื้อกันเลยครับเพราะฉะนั้นการที่ผู้ประกอบการและลูกค้าจะสามารถ win-win ได้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากครับดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าปัจจัยที่ทำให้คอนโดมันยังขายได้อยู่ทั้งๆที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเกลื่อนเมืองไปหมดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับแล้วอย่างวิธีการขายฝันอะไรต่างๆนานามันก็ง่ายกว่าการขายบ้าน หรือสินทรัพย์แนวราบอื่นๆด้วยครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในระยะยาวมันจะเป็นยังไง เราต้องไปดูจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ตอนนี้เขายังอายุ ยี่สิบ กว่าๆอยู่ เพราะในอีกไม่ช้าเนี่ยคนพวกนี้จะกลายมาเป็นตัวผลักดันหลักในตลาด มันก็เลยตอบไม่ยากไงครับว่าหลายๆ คนชอบที่จะอยู่ตึกมากกว่า ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรใหญ่โตในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ผมก็ยังมองว่าทิศทางตลาดก็ยังจะไปอยู่แบบนี้ครับ